คืนนี้เขาดาวที่ไหนดี อันนี้ผมก็มาเขาที่บ้านนะครับ เดี๋ยวก็จะพาไปดูนะครับ rooftop ของผมนะครับ ว่าสถานที่เขาดาวเป็นยังไง หลังขึ้นไปชั้นบนสุดนะครับ ถึงแล้วครับ สถานที่เขาดาววันนี้ของผมนะครับ วันนี้ก็ฟ้าสว่างมากเลยนะครับ เห็นพระจันทร์ go to the moon ด้วยนะครับ แล้วก็ไปเขาดาวกับคนพิเศษนะครับ ปีนี้นะครับ นอกจากผมเขาดาวกับคนที่ผมรักนะครับ ผมก็มีของขวัญพิเศษนะครับ ก็คือมีลูกชายข่าวล่าสุด เพิ่งรู้เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ก็เขาดาวกันสามคนปีแรกเลยนะครับ ก็ขออวยพรครับเพื่อนๆ PatrixTrade นะครับ ทุกคนโชคดีปีใหม่ครับ ขอให้คิดสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จนะครับ ที่เป็นสิ่งดีนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงมีความสุขตลอดทั้งปีนะครับ แล้วก็ขอให้มีสติปัญญาให้ตัดสินใจถูกต้องทุกครั้ง เป็นไปตามที่ผู้มีอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกนะครับอวยพรทุกท่านนะครับ ผมแพทริกสอนเทรดครับ